ณัฐรัตน์รับแฟนสาวเกาหลีขี้หึงห้ามเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าแนะรักทางไกลให้รอดอย่ากดไลค์ชุดว่ายน้ำณัฐรัตน์แม้จะมีรักทางไกลแต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับนักแสดงหนุ่มณัฐณัฐรัตน์โมริสเลอกรองซึ่งคบหาดูใจกับแฟนสาวชาวเกาหลีใต้มาได้ สี่ถึงห้า ปีแล้วล่าสุดมีโอกาสเจอหนุ่มณัฐที่มาร่วมบวงสรวงละครสงครามเงินซึ่งเจ้าตัวได้เปิดใจถึงวิธีรักษาความสัมพันธ์ระยะไกลบอกอย่า follow และกดไลค์สาวๆเยอะโดยเฉพาะรูปชุดว่ายน้ำที่สำคัญห้ามเป็นเพื่อนกับแฟนเก่า ซึ่งหนุ่มณัฐเข้าใจที่แฟนขี้หึงและยังตัดพ้อที่ตนได้ทำงานกับสาวๆสวยๆทั้งนั้นล่าสุดถ่ายรูปคู่นักแสดงรุ่นพี่ป๊อกปิยธิดาที่เล่นละครด้วยกันถึงขั้นต้องรีบอธิบายให้แฟนเข้าใจแต่ไม่ถึงขั้นกลัวแฟนแค่อยากให้เกียรติคนที่ตัวเองรัก ที่เกาหลีใต้มีเหตุการณ์น้ำท่วมแฟนเราเป็นยังไงบ้าง ใช่ใช่เขาก็ส่งรูปมาให้ดูมีน้ำท่วมแต่โชคดีที่เขาไม่ได้โดนอะไรตรงนั้นเราก็บอกควรจะซื้อจีวากอนรถใหญ่ๆเผื่อมีน้ำท่วมอีกตอนที่เขาส่งรูปมาผมก็นึกว่าเป็นข่าวปีที่แล้วเพิ่งมารู้ทีหลังแต่ดูแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรเขาจะชิวๆเหมือนตอนนั้นมีข่าวที่ส่งมาในมือถือทุกคนมีขีปนาวุธยิงข้ามที่มีการแจ้งเตือนปรากฏว่าทุกคนแตกตื่นมากแต่เขาเล่นฟิตเนสและไม่ได้รู้เรื่องด้วยเหมือนเขาชิวๆเราก็เลยชิวตามพอเป็นรักระยะไกลต้องเป็นห่วงอะไรมากน้อยแค่ไหน คือผมไปอ่านมาเขาบอกว่าคนที่คบกันระยะไกลด้วยความที่เวลาเจอกันน้อยแล้วพอเจอกันทั้งคู่ก็จะค่อนข้างดีกันมากเพราะเวลาเจอกันมันมีน้อยมันก็อาจจะมีส่วนช่วยได้แล้วเราก็สื่อสารกันตลอดแต่เราก็รู้ว่าเขาเป็นคนค่อนข้างสบายสบายไม่ได้ไปไหนอะไรเท่าไหร่วิดีโอคอลไปเขาก็ใส่ชุดนอนอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ก็อ่านหนังสือก็ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงถ้าทั้งคู่เที่ยวกลางคืนก็อาจจะน่าคิดเราไม่เที่ยวทั้งคู่ ไม่เที่ยวครับเป็นคนสตรองในเรื่องความสัมพันธ์ใช่ครับก็งงเหมือนกันแนะนำรักทางไกลต้องทำยังไง ก็พยายามทำตัวให้ดีๆอย่าไป follow ใครใน ไอ จี เยอะอย่าไปกดไลค์อย่าไปคอมเมนต์ใครใส่ชุดว่ายน้ำก็อย่าไปอะไรเห็นแล้วก็ผ่านไปแอบ save ไว้เอ้ยไม่ใช่เคยมีเรื่องแบบนี้เหรอ ก็มีบ้างแหละเราก็เลยรู้เป็นบทเรียนตอนแรกเราก็คิดว่ามันไม่ได้มีอะไรเพื่อนกันแต่เราก็คิดในมุมมองของเขาเกาหลีเขาจะซีเรียสสมมุติใครเป็นแฟนเก่าเขาก็ไม่คุยกันนะคนเกาหลีเขาไม่ได้แบบเฮ้ยเป็นเพื่อนกันเคยเป็นแฟนแต่ตอนนี้เราแค่เป็นเพื่อนกันเฉยๆจะไม่มีแบบนั้นเราต้องให้เกียรติคนที่เราคบอยู่ปัจจุบันเราก็ทำตามนั้น แฟนค่อนข้างขี้หึงก็มีบ้างผมก็เข้าใจเขาแหละเขาก็บอกเนี่ยไม่แฟร์เลยเธอทำงานเจอแต่ผู้หญิงสวยๆทุกวันเราเจอแต่แบบอาจอชีในที่ทำงานตอนนี้ถ้าเจอผู้หญิงสวยๆกล้าถ่ายรูปลงไหม อ๋อเขาจะถามไงอันนี้เจอจากไหนถ้าที่ทำงานเขาก็จะโอเคสมมุติถ่ายกับแพนเค้กเขมมะนิดต้องรายงานเขาไหม ขนาดกับพี่ป๊อกปิยธิดาเราก็บอกเนี่ยเขามีแฟนแล้ววะนะคือพี่ตั๊กเขารักกันมากนะวันนั้นมีเล่นกันนิดหน่อยเพราะเราจะเข้าฉากกับเขาเยอะแต่โดยรวมก็ไม่มีอะไรครับแล้วถ้าเล่นฉากเลิฟซีนล่ะเขาจะว่ายังไง เขายังไม่เห็นเดี๋ยวต้องลองดูครับมีแบบเราถอดเสื้อแล้วต้องจ้องเดี๋ยวดูว่าเขาจะว่ายังไงเตรียมคำตอบไว้แล้วถ้าเขาถาม ผมว่าเขาชอบแหละขำๆก็ไม่ถึงกับต้องบอกก่อนไม่ขนาดนั้น เราดูเป็นคนกลัวแฟน ไม่มันไม่ได้กลัวหรอกแต่คิดว่าเราก็ควรจะทำให้เขาสบายใจความสุขเขาก็คือความสุขเราถูกไหมเราทำให้เขาทุกเราก็รู้สึกไม่ดีอะไรที่เราช่วยได้เราก็ทำเป็นการให้เกียรติกันมี plan จะบินไปหรือว่าเขาจะบินมาหาไหม ใช่ครับเขาก็ถามอยู่เขามีวันหยุดบ้างเขาก็รู้ว่าเราทำงานตอนนี้เราถ่ายหลายเรื่องอยู่รอให้ปิดกล้องเหลือสักเรื่องเดียวก่อนเราถึงจะว่างไปหรือไม่เขาก็มาได้ก็คุยคุยอยู่ครับ อยากให้เขามาพักที่ไทยก่อนไหมตอนนี้ที่เกาหลีเจอภัยธรรมชาติ ถ้าอย่างนั้นก็ดีครับเราก็คิดถึงเขาแหละยังโชคดีที่เดี๋ยวนี้มันมีวิดีโอคอลไม่งั้นผมว่าก็อาจจะเลิกกันไปแล้วก็ได้ถ้าต้องเขียนจดหมายหากันคบกันมากี่ปีแล้ว ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วครับถ้ารู้จักกันก็นานกว่านั้นครับทุกวันนี้ยังมีคนมาคอมเมนต์ว่าแฟนเราอยู่ไหม ตอนแรกๆมีนิดหน่อยหลังๆก็ไม่ค่อยมีแล้วแต่พอมีบ้างเราก็ไม่ได้อะไรแหละก็ปล่อยปล่อยไปไม่ได้ตอบกลับไป ขี้เกียจแล้วตอนนี้มีงานทำเยอะแล้วตอนนั้นว่างๆแฟนน้อยใจไหมเวลาเจอคอมเมนต์ว่าแรงๆไม่ไม่เขาขำๆที่ผมเคยบอกเขาบอกหน้าแก่มาตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็ดูคิดบวกดีเป็นผู้ใหญ่ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ